พื่อนๆเคยเจอไหมคะ ถ้าเราอยู่ในสภาวะที่ตัดสินใจลำบาก เมื่อต้นยางสวนยางโดนไฟไหม้ จะตัดสินใจว่าจะโค่นยาง เพื่อที่จะปลูกใหม่ให้ต้นยางใหม่ จะได้ผลผลิตได้ดีขึ้น หรือว่าเราจะรักษาต้นยางไปก่อน เพราะเสียดายต้นยางโอ้ยอุตส่าห์กรีดยางมากำลังให้น้ำยางดี และจะมาโค่นทิ้ง อยากจะลองยื้อทำให้ดีที่สุดก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเสียเวลา สองถึงสาม ปี อันนี้ค่ะครูพิศมัยมีความลับมาบอกค่ะว่าให้เราคำนึงถึงระดับความเสียหายของไฟไหม้สวนยางค่ะว่าไฟไหม้ได้ทำลายต้นยางมากขนาดไหน และอันที่สองคือจำนวนต้นยางที่เสียหายมากน้อยเพียงไร อันที่สามก็คือดูว่าอายุยางอายุยางมากหรือว่ายางใกล้โค่น อันนี้อาจจะตัดสินใจง่ายค่ะ ถ้าเป็นยางที่กำลังกรีดให้ผลผลิต อาจจะอยากจะขอลองสู้สักตั้งหนึ่งค่ะ และอันที่สี่ก็คือ พันยางค่ะ อันที่ห้าก็คือความเสียหายของหน้ากรีดยางค่ะ กรีดจนยับเยิน ใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆ